ดูดีๆนะ สามเณรมีช้อนหรือเปล่า วันหลังให้เตรียมช้อน ประจำตัวด้วยนะ ทั้งพระทั้งเณรทั้งชีนั่นแหละ อาวุธที่จะตักอาหาร บางทีไม่มีก็ลำบาก ต้องเตรียมพร้อม คอยดู พิจารณากะประมาณในการขบฉันของตัวเรา ฝึกบ่อยๆก็จะเข้าใจ อากาศรู้สึกว่าจะมีหมอกมีหมอกบางๆสงสัยฤดูหนาวก็คงจะเริ่มเข้ามา ฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว พรรษาเดียวออกพรรษาแป๊บเดียว3 เดือน ใกล้จะถึงวันงานกฐิน วันงานกฐินวันที่26รวม วันที่25ทั่วประเทศไทยของเราก็ช่วงนี้เป็นระยะของงานกฐินกัน สนุกทำบุญสนุกให้ทานมีโอกาสอยู่ที่ไหนก็พากันทำ ทำมากทำน้อยก็เป็นอานิสงส์ของเรา เห็นคนอื่นทำเราพลอยมีโอกาสร่วมเราก็ร่วม <coughs> เราพลอยมีโอกาส อนุโมทนาสาธุเราก็มี อานิสงส์แห่งบุญ ทำมากก็เป็นของเราทำน้อยก็เป็นของเราคนอื่นทำก็เป็นของคนอื่น เราพยายามทำแล้วก็น้อมพิจารณารู้กายรู้ใจของเรา เราก็จะได้ สร้างสะสมอานิสงส์บุญอยู่ตลอดเวลา ตื่นขึ้นมาใจของเรามีความปกติมีความสงบมีความสุข เราขาดตกบกพร่องอะไรเราก็จะได้รีบแก้ไข ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็ม วันที่26 ตุลาคม ก็คงจะเป็นวันถวายผ้ามหากฐินสามัคคีกัน ญาติโยมท่านในปรารถนาที่จะมาตั้งโรงทานก็มานะ มาตั้งโรงทานกัน โรงทานตั้งแต่วันที่25แล้วก็มีท่านผู้ใจบุญ วันที่26ช่วงเช้า ได้มีท่านผู้ใจบุญได้ไถ่ชีวิตโคแม่ลูกอีกหนึ่งคู่ ก็มาร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมกัน หลายสิ่งหลายอย่างที่ช่วยกันทำมาตั้งแต่ต้นปี นี่ก็สำเร็จลุล่วงลงไปมากมาย เป็นบุญกองใหญ่ฝากเอาไว้กับสมมุติ ฝากเอาไว้กับโลก บุญวัตถุทางด้านวัตถุเราก็ช่วยกันทำการสำรวจทำความเข้าใจกับจิตวิญญาณในกายของตัวเรา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราแต่ละบุคคล ไม่ใช่จะไปเที่ยวให้คนโน้นเขาละให้คนนี้เขาละให้ เราต้องพยายามเจริญสติเข้าไปอบรมใจ เข้าไปแก้ไขใจของเรา ตามแนวทางของพระพุทธเจ้าตามแนวทางของพระพุทธองค์ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ใจของเราสงบจากการเกิดสงบจากกิเลสสงบจากความยึดมั่นถือมั่น ปัญญาตัวใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา เอาไปทำความเข้าใจทำหน้าที่แทนใจ แต่เวลานี้ใจของเราทั้งเกิดทั้งหลงนะ ถ้าไม่หลงเขาไม่เกิดเขาหลงมาตั้งนานเขามาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์มาสร้างร่างกายของมนุษย์ห่อหุ้มเอาไว้ ซึ่งมีขันธ์ห้าเข้า ซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าซึ่งเรียกว่าขันธ์ห้าตามหลักธรรม ที่ท่านว่าเป็นขันธ์เป็นกองมีวิญญาณ เข้ามาครอบครองแล้วก็มาบงการ เขาหลงมานานเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่แต่เวลานี้เขามาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ เราต้องมาเจริญสติตามแนวทางของพระพุทธองค์ เข้าไปวิเคราะห์ หาเหตุหาผลชี้เหตุชี้ผล เข้าไปคลายเข้าไปแยกเข้าไป หมั่นพร่ำสอนใจของตัวเรา ให้ใจของเรามองเห็นความเป็นจริงแล้วก็รู้จักละรู้จักดับ แต่เวลานี้ไปทั้งก้อน ทั้งใจทั้งจิตวิญญาณทั้งกายทั้งสติปัญญารวมกันไปหมด ถูกก็ถูกหมดผิดก็ผิดหมด แต่ในส่วนลึกๆนี่ยังผิดอยู่ เพราะว่ายังคลายยังแยกรูปแยกนามคลายความหลงดับความเกิดไม่ได้ แต่ก็อาจจะถูกอยู่ในระดับของสมมุติ ถูกอยู่ในการสร้างคุณงามความดีถูกอยู่ในการสร้างบุญสร้างกุศล ก็เป็นสิ่งที่ดี อยู่ในระดับของสมมุติ ในหลักธรรมแล้วท่านก็ให้สร้างคุณงามความดีนั่นแหละแต่ไม่ให้หลงให้ยึด แต่เราต้องคลายภายในของเราให้ละเอียดเสียก่อน ไม่ให้ใจของเราเข้าไปรวมไปร่วม เพียงแค่ให้รับรู้ ผิดถูกชั่วดีสติปัญญาไปแก้ไข ทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมา ตั้งแต่ ลุกจากที่ใจของเราเป็นอย่างไรไปอย่างไร ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติอยู่ในระดับของสมมุติของวิมุตติ จนกระทั่งหลุดพ้น มันมีกันทุกคน เราจะเดินถึงช้าถึงเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากของกรรม ใครสร้างกรรม ดี รู้จักขยันหมั่นเพียรอะไรผิดอะไรถูกรู้จักแก้ไข ก็จะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไว ถ้าถึงเวลาประจวบเหมาะ ถ้าไม่ถึงเวลาจะอยากอย่างไรจะเร่งอย่างไรมันก็ไม่ถึงหรอก เหมือนกับเราปลูกผลไม้สักต้นเราจะเร่งให้ออกดอกออกผลวันเดียวก็ไม่ได้ถ้าเราไม่หมั่นดูแล ขยันหมั่นเพียรในการรักษาในการทนุบำรุง ถ้าถึงเวลาแล้วเราไม่อยากจะได้ดอกได้ผลเราก็ได้เพราะการดูแลการรักษาเรามี ให้ถูกวิธีการปฏิบัติใจปฏิบัติจิตก็เหมือนกัน เรารู้จักลักษณะของใจแล้วรู้ยังเรารู้ลักษณะของใจที่ไม่มีกิเลสใจที่ไม่เกิดใจที่คลายความยึดมั่นถือมั่น แล้วก็รู้จักการละกิเลสกิเลสหยาบกิเลสละเอียด กิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือว่าเกิดขึ้นที่ใจ กิเลสเกิดขึ้นที่กายใจส่งเสริมหรือไม่ หลายสิ่งหลายอย่าง แต่เวลานี้คนทั่วไปไปด้วยแรงใจทำด้วยใจ ไม่ได้ทำด้วยสติทำด้วยปัญญา แล้วก็เลยทุกข์อยู่ในตัวเพราะความเกิดของใจมีอยู่ กายนี่เป็นก้อนทุกข์ แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยยืนเดินนั่งนอนนั่งนานก็ เกิดทุกขเวทนา ยืนนานก็เกิดทุกขเวทนา อิริยาบถต่างๆก็เลยมาปิดบังเอาไว้ ถ้าเราไม่ศึกษาให้ละเอียดไม่เข้าใจ ท่านถึงบอกให้บอกแจงให้ได้แยกให้ได้วิญญาณในกายของตัวเรา ทุกอิริยาบถ จะไปเลือกการเลือกเวลาคนทั่วไปในชอบกันจับกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน ชอบพูดชอบคุยชอบเล่น มีตั้งแต่เรื่องไร้สาระ การควบคุมกายควบคุมวาจาควบคุมใจอาจจะมีอยู่เป็นบางช่วงบางครั้ง เพียงแค่การเจริญสติให้เชื่อมโยงก็ยาก มันก็เลยไม่เข้าใจ บุคคลที่มีอานิสงส์มีบุญมีความขยันหมั่นเพียร อยู่คนเดียวก็มีความสุขสังเกตใจตัวเองแก้ไขใจตัวเอง นี่ความสุขกว่าไป เล่นสนุกสนาน เอาการงานเป็นการปฏิบัติละความเกียจคร้านสร้างความขยัน สร้างความรับผิดชอบ ประโยชน์ใกล้ประโยชน์ไกลประโยชน์ตนประโยชน์ท่านมีหมด บางคนหนักไม่เอาเบาไม่สู้ มีตั้งแต่คอยจะหลบจะหลีก จะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไง ช่วยเหลือตัวเองยังไม่ได้สอนตัวเองก็ยังไม่ได้จะไปช่วยเหลือคนอื่นได้ยังไง เราต้องมีความรับผิดชอบมีความขยันมีสัจจะมีความเพียร เจองานหนักงานเบาคอยหลบคอยหลีก น่าละอาย มีอะไรเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยกันแก้ไขจากหนักก็เป็นเบา จากเบาก็ยิ่ง มีความเจริญทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ เปลี่ยนจากงานเป็นจากมีงาน เป็นภาระเปลี่ยนจากภาระเป็นหน้าที่ จากหน้าที่เป็นความรับผิดชอบ ได้เรียงลงไปกระทั่งกายกระทั่งวาจากระทั่งใจ ทำไมใจถึงเกิดทำไมใจถึงหลงอะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม สัจธรรมความจริงมีกันหมด จะไปเที่ยวให้ตั้งแต่คนโน่นเขาสอนคนนี้เขาสอนอย่างนั้นจะไปไม่ถึงไหน เรารู้จักวิธีและการเจริญสติเป็นอย่างนี้ การควบคุมใจเป็นอย่างนี้ใจวิเวกกายวิเวกเป็นอย่างนี้ ต้องให้ใจสงบขณะ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย จะพูดจะจาจะร้องตะโกนอยู่ใจต้องสงบ ถ้าเราข่ายเราแยกแยะทำความเข้าใจได้ แต่ส่วนมากก็สนใจแค่การทำบุญให้ทานก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำต้อง ค่อยถ้าถึงวาระเวลาก็จะเข้าใจในชีวิต เป็นเรื่องของเราทั้งนั้นสะสางเรื่องของเราให้มันจบ จบแล้วก็ ช่วยเหลือพี่น้องของเรา เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยให้ ช่วยได้เท่าไหร่ก็เอา ถ้าจะไม่เอาจะร้องตะโกนอยู่พูดจนปากเปียกปากแฉะก็ไม่สนใจ แต่คนจะสนใจอยู่คนเดียวก็สนใจดูตัวเอง ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน เราก็ให้ต่อเนื่องกันสัก นาทีสองนาทีก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำฟังไปด้วยโน้มสำเนียกไปด้วยนั่งตามสบาย วางกายให้สบายวางใจให้สบาย ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆโดยการสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆ พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน การสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆนี่รู้สึกว่าใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นมาทันที ความรู้สึกสัมผัสเวลาลมหายใจเข้ากระทบปลายจมูกนั่นแหละเขาเรียกว่าความรู้ตัว ถ้าเรารู้ให้ต่อเนื่องทั้งลมหายใจเข้าหายใจออกเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ให้มีความรู้ตัวทั่วพร้อมความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอเริ่มใหม่ ก็เพื่อที่จะให้มีสติอยู่กับกายรู้ตัวอยู่ปัจจุบันธรรมทุกขณะลมหายใจเข้าออก ส่วนความคิดเก่าที่เกิดจากตัวใจหรือว่าวิญญาณนั้นเขาเกิดเกิดดับดับ อาการของขันธ์ห้าเขาก็เกิดเกิดดับดับอันนั้นมีอยู่แล้ว แต่กำลังสติที่เราจะสร้างขึ้นมานี่แหละเข้าไปควบคุมใจ เข้าไปอบรมใจมีกำลังไม่เพียงพอกำลังปัญญาเก่าเขาก็เลย ปิดกั้นเอาไว้หมด ท่านถึงให้ได้มาเจริญสติแล้วก็มาสร้างตบะบารมีมีความอดทนอดกลั้น มีความเสียสละมีการบริจาคมีการให้มีการเอาออก มีการ ทำความเข้าใจ อดกลั้นทั้งภายนอกทั้งภายในจนกว่าจะ ทำความเข้าใจปล่อยวางละ กิเลสดับความเกิดได้หมดจดทุกเรื่อง วางใจให้เป็นอิสรภาพจากกิเลส จากการเกิดได้การพูดง่ายแต่การฝึกหัดปฏิบัติต้องอาศัยความเพียรอย่างยิ่งยวด เราอย่าไปมองข้ามในสิ่งเล็กๆน้อยๆของดีอยู่ภายในกายของเราสนามรบก็อยู่ที่กายของเรา เราชนะใจตัวเราเราชนะกิเลสของเราเราจะชนะได้หมดแต่คนส่วนมากมีตั้งแต่ส่งเสริมกับแสวงหาด้วยความทะเยอทะยานยากมันก็เลยกลับกัน การฝึกหัดใจนี่ใหม่ๆนี่จะเป็นการสวนเป็นการทวนกระแส ถ้าเราเข้าใจแล้วจะไปตามกระแสธรรม จะเอาจะมีจะเป็นจะทำก็เป็นเรื่องของปัญญาทำหน้าที่ด้วยปัญญารับผิดชอบด้วยปัญญาผิดถูกชั่วดียังไงสติปัญญาไปแก้ไข แม้สติปัญญาเป็นอกุศลถ้าเกิดอกุศลเราก็ยังให้หยุดให้ละให้ดับ ก็ต้องพยายามกันอย่าไปทิ้ง ในการวิเคราะห์ตัวเราได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่ายการได้ยินได้ฟังได้อ่าน ทุกคนมีกันเต็มเปี่ยม แต่การลงมือวิเคราะห์สังเกตตามดูตามรู้ตามเห็นตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุทุกเรื่อง ตรงนี้สำคัญ จนไม่มีอะไรที่จะค้น จนไม่มีอะไรที่จะเหลือ เหลือตั้งแต่ธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติของใจที่ปราศจากกิเลสเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของกายก็เป็นอย่างนี้ถึงเวลาเขาก็แตกก็ดับ เราก็มองเห็นทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือว่าเกิดไปยังไงมายังไงเรารู้ใจของเราก็ต้องพยายามนะ สร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกัน พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อให้รู้ทุกอิริยาบถนะ ญาติโยมของเราก็ไปร่วมรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันนะมีท่านผู้ใจบุญได้มาทำโรงทานมังสวิรัติ คงจะได้ทำโรงทานมังสวิรัติตลอดไปทุกวัน ให้ทุกคนได้ รับประทานข้าวปลาอาหารกัน